ฮุนเซนเล่นใหญ่เรียกคะแนนค่ะ ลงพื้นที่ช่วยจิตอาสาหวังเงินบริจาคปั่นเชลยศึกหนีทัพเป็นวีรบุรุษของคนกัมพูชา ทำเอางงกันหนักมากกับความคิดของประชาชนชาวกัมพูชาและผู้นำค่ะ ที่ก็ได้ยกย่องคนหนีทัพทิ้งปืนทิ้งเพื่อนให้รบ จนตัวตายบนสมรภูมิศึกชายแดนสงครามไทยกัมพูชาว่าคือฮีโร่ โดยฮุนเซนค่ะยก 18 ทหารกัมพูชาเชลยศึกเป็นวีรบุรุษ พร้อมจัดการต้อนรับอย่างอบอุ่นด้วยค่ะโดยเมื่อ 31 ธันวาที่ผ่านมานะคะ สมเด็จฮุนเซนค่ะ ประธานวุฒิสภากัมพูชาโพสต์ข้อความระบุว่า วีรบุรุษทหารกัมพูชา 18 นาย เดินทางถึงกรุงพนมเปญด้วยเฮลิคอปเตอร์ หลังจากได้รับการปล่อยตัวจากฝ่ายไทย และเดินทางกลับประเทศกัมพูชา เมื่อช่วงบ่ายของวันที่ 31 ธันวาคม วีรบุรุษทหารกัมพูชา 18 นายเดินทางถึงกรุงพนมเปญด้วยเฮลิคอปเตอร์และเดินทางกลับประเทศกัมพูชาหลังจากถูกควบคุมตัวเป็นเวลา 155 วัน ก็คือตั้งแต่ 29 กรกฎาคม 2025 วีรบุรุษทหารทั้ง 18 นาย ได้รับการต้อนรับอย่างอบอุ่นจากผู้นำสำคัญของรัฐบาล ราชอาณาจักรกัมพูชาและประชาชนจำนวนมาก ในช่วงบ่ายวีรบุรุษทหารทั้ง 18 นาย ยังได้รับอนุญาตจากพณท่าน ประธานาธิบดีฮุนเซน นายกรัฐมนตรีแห่งราชอาณาจักรกัมพูชา ให้เข้าพบที่ทำเนียบสันติภาพด้วย ซึ่งงานนี้นะคะก็อาจจะเป็นการจัดฉากตามสไตล์ผู้นำกัมพูชาอีกเช่นเคยค่ะ เพราะต้องจับตาชะตากรรมเชลยศึกเขมรหลังกลับสู่เงื้อมมือฮุนเซนจะเป็นฮีโร่หรือว่าเข้าคุกทหาร โดยทางด้านพลโทนันทเดชเมฆสวัสดิ์อดีตหัวหน้าศูนย์ปฏิบัติการพิเศษศูนย์รักษาความปลอดภัยแห่งชาติหรือว่าสรพ.ได้โพสต์ความลงเฟซบุ๊กหัวข้อเชลยศึกเขมรกลับไปกัมพูชาจะเป็นอย่างไรระบุว่า ปีใหม่ไทยส่งเชลยศึกเขมรกลับกัมพูชาหลังจากนั้นจะเกิดอะไรขึ้นข้อ 1 ผมรับรองว่าฮุนเซนจะต้องส่งบทพูดโกหกมาให้ทหารเหล่านี้ท่องจำเตรียมสัมภาษณ์สื่อมวลชนเขมรเพื่อด่าไทย 2 หลังจากนั้นทหารคนไหนยอมพูดตามบทจะถูกโชว์เป็นฮีโร่อยู่อย่างเป็นสุขแต่ไม่น่าจะเกิน1 เดือน ข้อ 3 ส่วนใครไม่ยอมพูดตามบทของฮุนเซนจะต้องเข้าคุกทหารแน่นอน สรุปได้ว่าฮุนเซนต้องการเอาตัวเชลยศึกกลับกัมพูชาก็เพื่อเอาไปโกหกออกสื่อด่าไทยให้คนกัมพูชาฟังเพื่อลดกระแสการต่อต้านฮุนเซนจากประชาชนลงบ้างเท่านั้นไม่ได้ห่วงทหารกัมพูชาแต่อย่างใด
អូយ បាទ បលិរភើបជាងគេទៀត តែនៅក្រោយហ៎ អូបានអូយមកហើយ យេ អូអូ តាមក្រោយ អូយ មកហើយ អូ មកមក អូយ អូយ រំភើប បាទ រំភើបមែនទេ អ្នកក្រៅ កុំយំ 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 អូយ រំភើប អូយ រំភើប អូយ ទាវ បាទ ខ្ញុំទាវហើយ អូយ រំភើប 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 អូយ 10 10 ហើយ អ្នកគ្រូកំយំ អ្នកគ្រូ
យំទេ
អត់យំទេ
អត់យំទេ ក៏ទឹកភ្នែក
យំ ទឹកភ្នែកវាស្រក់
ម៉ែមើលសិន
មាន។
ขณะที่ก่อนหน้านี้ค่ะฮุนเซนก็ทำทรงนะคะลงพื้นที่ให้กำลังใจห่วงใยประชาชนส่งใจให้อาสาสมัครที่บรรจุของขวัญสำหรับผู้ประสบภัยด้วยล่ะค่ะ แต่งานนี้ดูเหมือนจะหวังเงินบริจาคเพื่อฮุบเข้ากระเป๋าตัวเองซะมากกว่านะคะ เพราะว่าได้ปรากฏคลิปการนั่งนับเงินซองบริจาคในห้องทำงาน หลังจากการลงพื้นที่พบปะประชาชนค่ะ อันนั้นเนี่ยเงินบริจาคไม่รู้ว่าจะถึงชาวบ้านจริงๆเท่าไหร่ มีการหักค่าธรรมเนียมหน้าที่จ่ายกี่เปอร์เซ็นต์ค่ะ ก็น่าสงสัยว่าการไปดูหน้างานด้วยตัวเองครั้งนี้ของฮุนเซน เพราะว่าอยากฮุบเงินบริจาคหรือเปล่าค่ะ